จุดที่สำคัญที่สุดก็คือจุดที่น้ำเข้ามาวิธีการต่อไปที่เราจะลืมไม่ได้ นั่นก็คือ การจัด วางระบบแถวที่จะปลูก โดยการปลูกลักษณะของเป็นขั้นบันได นะครับเราก็จะต้อง มีการวางแผนให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะปลูก นะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนเพื่อเห็นชัดเจนผมก็จะพาท่านผู้ชม เดินดูในลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะของที่ดินตรงนี้มันก็จะลาดชันลงมาพอถึงระดับที่เราต้องการเช่น ระดับแถวเนี่ยห่างกันประมาณเจ็ดเมตรหรือหกเมตรประมาณนี้จากนั้นเราก็จะ ใช้จอบขุดไปตามแนวขุดให้เป็นแนวระดับนะครับ ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นนะครับในลักษณะนี้ยาวไปจนถึง ปลายทางที่เราต้องการนะครับให้วางระบบอย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นแล้วท่อน้ำนี้มันก็จะเดินทางจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำปกติแล้วน้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันจะไปที่ต่ำก่อนนะครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้มีปัญหาเราก็จะต้องรดน้ำจากที่ต่ำขึ้นมาพอที่ต่ำอิ่มน้ำแล้วในแต่ละจุดนั้นมันก็จะมีตัวบังคับน้ำดังต่อไปนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำเป็นระยะระยะนะครับ ใช้ท่อวาล์วประมาณสี่หุนถึงหกหุนแค่นั้นเอง เมื่อเราให้น้ำ จุดบริเวณด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทยอยไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ทีนี้มาดูจุดตรงที่ เราจะแยก เข้าแถวเข้าแปลงของเราก็คืออาจจะแยกสามจะแยกสามทางตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีวาล์ว มีวาล์วน้ำเปิดปิดนะครับหนึ่งตัว จากนั้น ก็ต่อด้วยท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อกับท่อ พี อี ใช้ท่อ มีจุดเชื่อมต่อนะครับพอจุดเชื่อมต่อแล้วเราก็ลวดมัดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ น้ำที่เราให้ลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นหัวเป็นจุดเป็นประการใดแต่เราจะใช้ เข็มหรือตะปูเล็กๆแทงนะครับในลักษณะนี้น้ำก็จะพุ่งจะหยดเห็นไหมครับ น้ำก็จะพุ่งจะหยดในบริเวณนี้จากจุดนี้เป็นจุดที่ปลูกต้นไม้ใหม่นะครับก็จะ มุงสแลน นะครับแล้วก็ให้น้ำตามลักษณะนี้น้ำตรงจุดเริ่มแรก กับ ปลายทางหลังสุด เสมอกันหรือไม่ นะครับ แรงเท่ากันไหมชมลองคิดดูนะครับ รูเล็กขนาดนี้น้ำพุ่งเป็นฝอยลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่ดูปลายทาง นะครับ จุดหนึ่ง จุดสองว่าช่องที่เราเจาะนั้นมันเป็นช่องที่เล็กมากนะครับน้ำที่ออกมาก็จึงเป็นฝอยน้ำนั้นจะพุ่งจากล่างขึ้นบนและก็ปะทะกับสแลนจากนั้นก็ตกลงมานะครับ เหมือนกับการกลั่นตัวหรือการหยดหรือเกิดการกลั่นตัวและหยดลงมา ลงในบริเวณที่เราปลูกต้นไม้นะครับก็จุดที่สามนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับเราก็จะวางห่างในลักษณะอย่างนี้ นะครับ ปลายทางนี้มันก็จะเป็นเนินขึ้นมาเราจะดูว่าน้ำปลายทางนี้ แรงไหมนะครับเมื่อเทียบกับต้นทางนะครับ อันนี้เกือบจุดสุดท้าย เกือบจะจุดสุดท้ายแล้วน้ำก็ยังพุ่งแรงในลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูจุดสุดท้ายว่าน้ำแรงหรือไม่ นะครับ เราก็จะเห็นว่า น้ำตรงจุดสุดท้ายนั้นเขาสุดท้ายนั้นจะพับตรงปลายท่อ แล้วก็ใช้ลวดมัด ปิดจุกให้เรียบร้อย แล้วก็เจาะลักษณะที่เราเห็นน้ำจากต้นจากต้นทางถึงปลายทางจากต้นสายถึงปลายสายก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนี่แหละครับคือคือ สิ่งที่ผม ได้มาดูแล้วก็เกิดความประทับใจใครที่ปลูกผมเองก็ปลูกในที่สูงลักษณะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการที่จะต้องใช้แรงงานรถเป็นประจำทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกในฤดูแล้งสามารถดำรงชีวิตต่อและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ